สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กเช่นเคยครับวันนี้พามาชมของแปลกครับผมนี่ รถตู้ครับ กำลังทำการ modify อยู่ครับเดี๋ยวรอใส่ล้อแล้วก็ ดูทรงกันครับล้อยางประกอบแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ตั้งไว้ดิ
ครับผม
ครับผม อันนี้ก็กำลังไล่อะแดปเตอร์กันอยู่ครับว่าจะเอายื่นเท่าไหร่ครับที่มัน เสมอพอดีแล้วก็ไม่ติดประตูนะครับตอนนี้ก็ปัญหาคือติดประตูอยู่นะครับรถ กำลังแก้อยู่ครับแล้วก็ด้านหน้าด้วยครับเดี๋ยวเปลี่ยน อะแดปเตอร์นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนทำเป็นน็อตยาวนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าจะหล่อขนาดไหนคันนี้นะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นน็อตล้อเบอร์24นะครับ6รู130นะครับ นี่ น็อตล้อจะเป็นเบอร์24นะครับนี่ ไม่เหมือนรถทั่วไปนะครับรถทั่วไปบ้านเราจะเป็นเบอร์19นะครับอันนี้รถตู้ตัวนี้เป็นเบอร์24แล้วนะครับ ส่วนน็อตล้อก็เป็นเบอร์19นะครับแต่เป็นเกลียวข้างในเป็นเบอร์24นะครับนี่เดี๋ยวเราจัดให้แหลมๆนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ด้านหน้านะครับ15มิล6รู130นะครับรถตู้รุ่นนี้ ล้อเฉพาะตรงรุ่นโดยเฉพาะ ล้อรุ่นอื่นใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ยล้อเป็น Evo Cross นะครับ จะรอประกอบเสร็จเดี๋ยวมาชมกัน
ของศิลาโตโยต้าขอนแก่นนะคะ Kiss FM 105.9 เมกะเฮิรตซ์เป็นเพื่อนกันในช่วงบ่ายๆเหมือนเดิมเลือกเพลงเพราะ
ไปเอา ไปซื้อใบหินเจียใบตัดอยู่ก็มาดูสเปคล้อครับสเปคล้อก็จะเป็น ขอบ16นะครับกว้าง8นิ้วนะครับนี่ฮะ กว้าง8 ET 35นะครับออฟ35นะครับล้อ6รู130นะครับตรงรุ่นนะครับนี่ฮะสเปคล้อ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้า ตู้นะครับคอมพิวเตอร์ ตัวใหม่นะครับ เสริมหล่อ ยืดไม่เยอะนะครับพอดีครับผมนี่นิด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 นะครับใส่อะแดปเตอร์ของเราไป ก็ ประมาณนี้ครับผมสายลุยรถตู้สายลุยแล้วก็มาดูยางครับผมคราวนี้ เป็น Maxxis นะครับตัว AT นะครับนี่ฮะ เป็นขนาดยางเบอร์2 4 5 70 16ครับผมเป็นล้อ Evo Cross นะครับผมเป็นงานของเกสปีดนะครับตัวนี้สำหรับรถตู้ฮุนไดโดยตรงนะครับสำหรับใครชอบแม็กไลน์นี้ก็ไปจัดหากันได้นะครับส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้ทรงประมาณนี้นะครับ เดินดูรอบคันให้ชมกันก่อนครับ รอๆอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้ารถตู้นะครับ เดี๋ยวด้านหน้าลูกค้าบอกเดี๋ยวจะสั่งโช้คมายกมา เดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบหนึ่งว่าจะหล่อขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นสัก ครึ่งนิ้วนิ้วหนึ่งนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง น่าจะหล่อน่าดูครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ จัดทรีทเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่ารูปทรงประมาณไหนนะครับ ก็ติดตรงไหนก็เคลียร์นิดๆหน่อยๆนะครับ มุมติดกันก็จะมีติดแค่กันโคลนนิดๆนะครับอะแดปเตอร์หน้า 15 มิล 15 มิลหลัง 20 มิลนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ารถตู้นะครับผมรถตู้สายลุยใครสนใจสอบถามได้นะครับ รับครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับผม 0800063491 เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ